เลี้ยงหมูป่าครับนี่ครับเลี้ยง3-4แม่บ่ป้า
สามแม่จ้ะ
บัดนี้มีลูกจักตัวแล้วนับไปบ่ดี
28 ตัวจ้ะ
ป่าตัว28ตัวครับนี่ ว่าวิธีการเลี้ยงจังไดเดี๋ยวจะไปถามป้าเพิ่น ว่าการเลี้ยงเพิ่นได้รายได้บ่เพิ่นเลี้ยงมาเพิ่นเริ่มต้นเลี้ยงจังไดไปชมกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้ เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพวันนี้มาชมการเลี้ยงหมูป่าครับ แพร่พันธุ์ดีครั้งเนาะป่าเนาะ
จ้ะ
หมูสายพันธุ์ซื้อมาตอนแรกซื้อมาตัวไหน
ตัวละ600
ตัวละ600ตอนแรกๆกูน
จ้ะ
แล้วมาเลี้ยงมี 3เมีย
นี่ จ้ะ
มีตัวผู้บ่มีตัวผู้ตัวหนึงบ่เอาละวิธีผสมป่าจะผสมอะไร
บ่มีจ้ะ อัน เจ้าสิมีคนมารับจ้างผสมให้จ้ะ
อ๋อมันกระแพงมาป่านี่อุ้ยเอาเดี๋ยวจะสวัสดีป้ากันป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำเจ้าของแนะนำเจ้าของ
ดิฉันนางเพ็ญพิษจ้ะใจสอนอยู่บ้านตังกุยจ้ะ
เดี๋ยวนี้ อยู่บ้านใด บ้านจังคุยตำบล
นางกุย ตำบลบางโคนอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนค
สกลนคร
ร
วันนี้ผมจะมา ถามป้าเรื่องการเลี้ยงหมูป่านี่แหละ
จ้ะ
เลี้ยงมีวิธีการเลี้ยงใดป้า
เลี้ยงง่ายง่ายตั้งแต่เคยเฮ็ดมาอ่ะ บ่เคยคิดว่าสิเลี้ยงง่ายปานนี้
เลี้ยงโดนมาได้แล้วแต่เลี้ยงมา
เลี้ยงมานี่
เพราะว่ามัน
ได้ปีหนึงแล้วจ้ะ
ตอนที่ผมมาตอนนั้นเนาะเป็นปีหนึ่ง
จ้ะ ได้ปีหนึง
มีจักตัวตอนนั้น
มี3ตัวจ้ะ
3ตัวมีตัวแม่3ตัว
จ้ะ จ้ะ
ปาดบัดนี้มาแพร่
แห่ออก
ตัวแม่3ตัวแล้วบัดนี้เฮาเวลาเฮาผสมเฮาเฮ็ดจังได
อันอาจจะมีคนมารับจ้างเพิ่นเอาตัวผู้มาผสมให้จ้ะเพิ่นก็คิดตัวละ500
เขาจะ ตัวผู้ผสม อ๋อผสมตัวหนึ่งนะ 500ก็คือ
จ้ะ
เอามาผสมบัดนี้ประมาณจักเดือนมันมีลูก
อันมีลูกอัน4 เดือนจ้ะ
ตั้งท้องนะ4 เดือน
จ้ะ
แล้วบัดนี้เวลามันคลอดมันก็คลอดธรรมชาติมันบ่ปะ
คลอดเอง
เฮาได้มาดูแลบ่
กับมาเบิ่งอยู่จ้ะมาเกี่ยวออกว่ามันออกอีลาหลายจ้ะมันอีไหลรูดรูดรูดออกมา
<laughs> ไหลหลุดๆจิ
จ้ะ
อ๋อไหลหลุดๆออกมาบัดนี้ก็ เฮาก็อัน ดูแลเรื่องความสะอาดมัน
จ้ะยังแอดึงเหยียดอีหอเพิ่นไว้น่ะเอาไปจุบในนมดึงเหยียดอีหอไว้ก็เอาใส่นมใส่นมเพิ่นแล้วก็แล้วจ้ะบ่ได้ยากหยังบ่ได้เฮ็ดหยังอีก
ครับ ครับ ครับครับ
อ่ะเขามีข้าวแห้งก็แต่ข้าวแห้งใส่ห้ำ แต่มีเศษอาหารเอาให้กินถ้าเจ้ามีการมีงานเจ้าก็จะมาบอกไปเอาเศษอาหารนี่
ครับ ว่า อ๋อเศษอาหารให้มันกิน
จ้ะถ้าบ่มีละก็แล้วไป นี่
ปีหนึ่งที่ป้าเลี้ยงมาที่ป้าขายได้เงินเท่าไหร่ละ
อันอีเลี้ยงวางหันก็ขายได้เงิน 18,000 จ้ะ
18,000แล้ว
จ้ะ
โอ้
อันงวดอียังบ่ทันได้ฮู้จ้ะ
อ๋อมันจักชุดแล้วนี่ที่เฮาจะปีนึง
งวดที่สอง
บ่
ตอนไอ้หัวหน้ามานั่นมันลงไอ้ได้
ครับครับ ครับ
ของแกอันนั้นเนาะบ่ทันได้มีลูก
แม่นมันมีลูกก็ขายไปแล้วชุดหนึ่ง
จ้ะหัวหน้าเมียไปหัวหน้าไปมันก็คลอด
อ๋อขายไปแล้วชุดหนึ่งเขาเจ้าเหมาไปเลยบ่ป่ะ
อยากมาเหมาเอาเลยไอ้เจ้าสิเหมาเพราะว่ามันออกมือเดียวกันมางวดนี้นะบ่ออกมือเดียวกันจ้ะมันก็เลยนั่นแหละอันนี้ออกวันที่15
อืมอืมอืม อ๋อ ออกสลับมือ อ๋อ อืมอืมอืม อ่า
วันที่10กับผ่านที่หมามาในจังหนึ่งเออกับมันมาเว้นเขียนไว้อยู่จ้ะ
อ๋อเฮาเว้นไว้เฮาเขียนไว้ อ่าอ่า
จนก็ไปปูนมันออกคนละเดือนนะจ้ะ
เออบัดนี้ทั้ง บัดนี้มีจักตัวแล้วเดี๋ยวนี้
อยู่ในนี่28ตัวจะหมูหน่อยนี่
หมูน้อยนี่การกินอาหารมันกินคือเขาเอาห้ำให้กินบ่ปะ
จะเอาห้ำ
ซื้อห้ำมา
กับเอาแหงเอาแหงกับอ้นมาขายให้โลละ5
ผสมกัน
บาท
คันคือจังตัวละพันเนี่ยอายุมันหลายปานใดล่ะที่เฮาสิขาย
หนึ่งอันนี้ได้เดือนหนึงอันไม่หามือเหรอเนี่ยจ้ะ
ก็คือขายได้แล้ว
ขายได้แล้ว
ผู้ใดมาเลือกเอาโลดตัวละพัน
มาเรียกเอาเลยบ่มักตัวไหนเอาไว้
อ่ะ ป้ามีเบอร์โทรศัพท์บ่เพื่อผู้ใดเขาเจ้าอยากได้
มีอยู่จ้ะแต่ว่าบ่จำเนี่ยบาทนี่
เอา บ่จำเอาผมสิขออนุญาตห้อยเบอร์ป้าไว้เด้อ
<laughs> จ้ะ
ถ้ารับโทรศัพท์อันผู้เขาเจ้าจะมาอยากได้หมูเด้อ
จ้ะ
บ้านสังคุยตำบลฟังโคตรไปมาเอาพื้นในพื้นที่ครับ ถ้าอยากได้หมูเอากรงเอาหยังมาเนาะ
มาเรียกเอาเลยให้เรียกเอาเลยจ้ะ
มาเลือกเอา ให้เลือกเอาเลย
ให้เรียกเอาเลย
ตัวละพัน
จ้ะ บ่มักตัวนี้เอาบ่เอามักตัวไหนเอาได้เลย
ผู้ใด ว่าเอา อืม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  การเฮ็ดคอกป้าก็บ่ได้เฮ็ดยากแม่นบ่
บ่จะเฮ็ดเอาเอง
เออ
<laughs> ไป
แอม
ไม่ไปขอเพิ่นมาเพิ่นมาให้ไปเอามีกับเอามาเลี้
แอมจังซี่ไม้ไผ่ อืม อืมอืม
ยงเอาเลยเฮ็ด
ครับ
เอาเฮ็ดง่ายง่ายบ่ได้ยากหยัง
ครับ ก็คือ พูดถึงการเลี้ยงหมูป่าที่เลี้ยงมาปีหนึ่งนี่คิดว่าเป็นจังไดตามความคิดว่าเลี้ยงง่ายหรือจังได
ดีกว่างัว
ฮะดีกว่างัวอีก
ดีกว่างัว
เป็นหยังคือว่าดีกว่างัว
เพราะว่ากินหยังก็ได้งัวนี่จ้ะอันจะเมื่อยอยู่อันนี้บ่เมื่อยปานใดเนี่ยจ้ะ
<laughs> โอ้ อืมอยู่ในกรงอย่างเดียว
อ่ะ เนี่ยจ้ะอยู่ในนี่เฮามีอันหยังก็ให้กินไป
อืม มันเลี้ยงง่ายว่าง่ายอืมคุณ
มันเลี้ยงง่าย นี่เราเฮาบ่ต้องลงทุนหยังเลย
ครับครับครับ
มีการมีงานเพิ่นก็ฮ้องเอาติดอาหาร
อ่าอ่า
ถ้าเฮาไปวัดไปว่าเฮาเอาติดอาหารอยู่วัดมา
ครับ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 
ได้ทำบุญพร้อมได้ไปวัดพร้อม
ครับ
ได้ติดอาหารมาทำความสะอาดไปในตู้จ้ะ
เออ
ไปวัดเฮาก็ล้างถ้วยล้างบ่วงแล้วเฮาเอาติดอาหารมาให้หมูเฮา
อืม
อ่ะ
ตามป้าได้ศึกษาบ่อันว่าหมูตัวแม่พันธุ์นี่มันสิท้องได้จักงวดจักเดือนจักใด
อัน
ตามที่คำเขาเจ้าเบิ่งคือจังได
มันว่าปีหนึ่งมันจะคลอดสามเที่ยพุ่นเด้จ้ะเฮ็ดเป็น
บ่ อ๋อเพราะมันตั้งท้อง4 เดือนประมาณ 3 เทื่อ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
3เทื่อเฮาก็ผสมเฮาเว้นบ่ผมคิดว่าน่าสิเว้นไว้จักเดือนหนึ่งบ่เว้นเลยบ่
ถ้าเพิ่นเอาลูกมันออกปุ๊บ
อืม
20 มื้อมันก็ขึ้นอีกเด้จ้ะ
บ่โอ้
เนี่ยนี่
เพิ่นนี่ติ
เนี่ยมันก็ขึ้นอีก
เออ
เพราะว่าเราก็เอาอาหาร
ได้ผสมไปสันนี่ได้ผสมไปนี่
ยังอยากเอาลูกออกเนี่ยเอาไม้มาตอกไว้
อ๋อมันลูกน้อยอยู่ตัวนั้นมันยังตัวฝั่งนั้นมันตัวละน้อยๆนั่นป้าขายอยู่บ่คันตัวน้อยรุ่นน้อย
ขายจ้ะ
ตัวน้อยรุ่นน้อยขายราคาเท่าไหร่ตัวฟังเพิ่น
ตัวไหนนี่บ่
อ่า
อยากขายรุ่นนี้หลายกว่า
อ๋ออยากขายรุ่นใหญ่นี่ก่อนซะก่อนเออ
จ้ะ เอา เพราะว่ารุ่นนี้ไปเลี้ยงได้เลยจ้ะนี่อ้วนสมบูรณ์แบบ
เออตัวนั้นมันยังน้อยอยู่เนาะ
จ้ะ
ให้มันใหญ่ขึ้นมาจังหน่อย
ก็เรียกแต่ว่ามักตัวไหนก็ให้เอาให้เรียกเอาตัวละพัน
เลือกเอาสิ <laughs> เออเลือกเอา เออเออ
อยากได้รุ่นนั้นก็ให้
เออ
แต่ว่าขายแค่นั้น
ขายตัวใหญ่ซะก่อนให้มัน
จ้ะ
ยังไปเลี้ยงมันก็สิใหญ่แล้ว
แม่นเขาอะ
4 เดือน แล้ววันนี้ซุมแม่พันธุ์นี่ป้าที่เลี้ยงมานี่จักเดือนเฮาจังผสมพันธุ์มัน
เลี้ยงแน่ๆก็บ่
แม่น
7 เดือนจ้ะ
7 เดือนเฮาก็เอิ้นโทรศัพท์กิ้งก้างให้เขาเจ้ามา
จ้ะ มันจะขึ้นแน่ๆก็บ่ฮู้จักมันแอวว่าหมูขึ้นเด้อก็
อ่า
ไปเว้าให้หมู่มันฟังเพิ่นก็เลยว่าต้มได้ก็เอามาต้มไอ้เจ้าก็มาต้มให้
รู้ รู้จังได๋ว่ามันเป็นมันหมูมันขึ้นมันห้วยบ่
จ้ะ
มันสิฮ้องกากๆเลยบ่
แม่นมันสิฮ้องแล้วก็อิ่มเพิ่นก็
อ๋อ เออๆอ๋อเป็นสีชมพู
จะสีแดงเป็นสีชมพูเลยจ้ะ จ้ะอิ่มเพิ่นจะเป็นสีชมืพูมันก็จะอันนั้นเลย
อ ม ครับครับ
อีมันก็ได้ขายในหัวหน้า
ครับครับ
แต่ว่ามันเมื่อยเดี๋ยวนี้
เออโอ้ย
นี่ ไอ้เจ้ามาตักเอาเลย
ขี้หมูเอาบัดนี้ขี้หมูน่ะป้ามีวิธีการจัดการจั่งใดเวลาเรามันกินคนข้างบ้านจั่งซี้
อ่ะไม่กินหมดจ้ะแต่มีกินเฮากันอัน
เออแม่นๆเฮาเฮ็ดจั่งใด
มีคนเผาถ่านอยู่บ้านเฮาเนาะ
เออๆๆคนบ่
เผาถ่านไอ้เจ้าก็จะเอาน้ำต้มกวนไว้นั่นมาให้
อ๋อน้ำส้มควันไม้อื
จ้าเอามาให้กวนใหม่น่ะมาให้เอาใส่ผสมน้ำแล้วก็มาหุด
มๆๆ ผสมน้ำ หด
ก็จะไม่มีกลิ่นเลย
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อมันสิ
รับประกัน
ก็คือ มันสิเป็นเฮ็ดให้รบกวนครับที่เทคนิคการเลี้ยงก็คันมีพื้นที่ไกลๆก็ดีอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้ของป้ามีพื้นที่1ไร่เนาะมันอยู่ในร่วมกัน
จ้ะ จ้ะ กันก็มีที่หลายๆโอ้ยแห่งพระ
ก็ เอาเทคนิค อื มๆๆเออ
ล้อมกว้างๆอะปล่อยเพิ่นเล่นตามอัธยาศัยเพิ่นโอ้ยคักเลย
อืมวิธีการ
อันนี้เฮามีที่จำกัดจ้ะ
วิธีการก็คือเอาน้ำส้มควันไม้มาคลุกใส่กับน้ำแล้วโรยไปเลย
หดหดหดเลยไอ้บัวเฮาบัวธรรมดาเฮานี่หด
หด กลิ่นก็จะลดลงหายไปเลยไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีเลย ไม่มีอันนี้บ่ทันได้เฮ็ด
แล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้ขี้มันน่ะป้าขายจั่งใดกระสอบละเท่าใด
อันตอบน้ำตอบร้อยจ้ะ
อ้าวได้เงินอีกขายคือกัน
ขายอีกจ้ะได้เงินอีก
เป็นวิธีการเป็นเทคนิค
จ้ะ
โอ้นี่ล่ะความสุขของเราเนาะป้าเนาะ
จ้ะก็ได้เงินได้ความสุขนิดๆน้อยๆ
เอา เอ อเลี้ยงหมูขึ้นเพิ่นเลี้ยงมาปีหนึ่งลูกเลยได้สองชุดแล้ว
ดีกว่าอยู่ซื่อๆ
เออหาเอา
จ้ะเพิ่งเริ่ม
เอาป้าเอาผมมากวนผมขอบคุณหลายๆ
จ้า
ขอบคุณมากสุดยอดอันนี้คือมาชมคลิปเลี้ยงหมูเดี๋ยว
จ้ะ จ้ะ
เขาจะไปคุยกันอีกเรื่องนึง
จ้ะ
อันตัวนี้นะครับนี่เพิ่นขายตัวละ1,000ครับเดี๋ยวผมจะ
ตัวละพันเนี่ยเอาเลยนะจ้ะมาเลยจ้ะนี่
มาเอา ผู้ใด สนใจกะเดี๋ยวผมจะเอานี่ขออนุญาตเอาเบอร์ห้อยไว้แล้วก็โทรมาหาคุยกับป้าพรผิดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
บ้านสังคุย
จ้ะ
ตำบลบางโคนอำเภอบางโคนสกลนคร เบอร์โทรผมจะห้อยในคลิปครับโทรกิ่งกลางให้มาเอาอยู่เพิ่นบ่ไปส่งได้เพิ่นบ่มีเวลาไปส่ง
บ่จ้ะให้มาเรียกเอาโลด
ให้มาเอาให้มาเลือกเอาอยู่ฟาร์มเพิ่น
มาจุ่มเลย
กันแล้วก็มาชมพื้นที่เพิ่นครับเพิ่นพื้นที่1 ไร่นี่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงไก่เฮ็ดเกษตรผสมผสานครับได้รางวัลชนะเลิศ ระดับจังหวัดแม่นบ่ป้าเนาะ
จ้ะ
ลองมาชมมาเบิ่งผลงานเพิ่นครับเพิ่นมีหนี้เพิ่นก็ปลดหนี้ลงมาสุดยอดเลยอ่ะสุดยอด
จ้ะ
ก็วันนี้ครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาชมการเลี้ยงหมูป่า ก็เป็นแนวทางดีๆนะครับก็ให้ทุกคนได้รับชมเป็นแนวทางอยากเลี้ยงเลี้ยงง่ายคุณป้าบอกว่าอย่างนั้น ก็อย่าลืม
เลี้ยงง่าย เพิ่งเคยเฮ็ด
สุดยอด ว่า
เป็นงานที่ง่าย
งานง่ายเนาะเลี้ยงง่ายง่ายง่ายก็เลี้ยงหมู
จ้ะ ไป หน้าจ้ะ
โอ้ง่ายก็เลี้ยงเอินงัว
เลี้ยงงัวอีก
สุดยอด
เพราะว่าผักบุ้งเขาไปปอกผักบุ้งมันแห้งมากจ้ะ
บ่
นี่มันบ่มี
สุดยอดสุดยอด
ผักบุ้งนี่ของมักมันเลย
เป็นกำลังใจให้ป้าสุดยอด
จ้ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ